สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไฮกันอีกแล้ว วันนี้เกมที่มีชื่อว่า Roblox Map Forsaken กันนั่นเองนะครับผม โดยวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นตัวละครคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเล่นตัวละครที่ ผมชอบเล่นกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ก็คือเห่อตัวละครจะพูดสั้นๆซื้อมาแล้วก็เห่อเลย นั่นก็คือตัวละครอย่าง 007n7 หรือว่าคุณพ่อของคุณคิดของเรานั่นเอง โดยให้ทำความเข้าใจ skill ก่อน skill เอาเข้าใจของ skill หนึ่งของพี่แกก่อนนะครับผม skill หนึ่งของ007n7 นะครับ ก็จะเป็นการเปาะแยกร่างแล้วก็ทำให้ตัวเองล่องหนนะครับผม skill สองก็จะเป็นการ teleport ไปที่เกิดไม่ teleport ไปที่ตรงนู้นแบบตรงนู้นนะครับ ตรงที่ไกลที่สุดจากตัวเราที่เรายืนอยู่นะครับผม อีโม <laughs> มีอีโม นะครับผมแล้วก็ skill สามมันจะเป็นการเป็นระบบ AI นะครับเป็นระบบไอตัวที่เราเดินล่องหนเรานะครับผม นี่มันท่า Tricky the Clown ในไอ้นี่เรียกว่า Madness Combat นะคือ เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยฆาตกรเดินมาคือจบเลยนะ โคตรปั่นนะ <laughs> ตรงๆ เฮ้ยมันกดไม่ได้ทุกคน <laughs> มันกดไม่ได้มันกดอยู่ดีมันไม่ได้ทุกคน เฮ้ยทุกคนที่ผมพูดจริงเนี่ยมันกดอยู่ดีโมไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มาหลังจากที่ไอ้เกมหลังจากที่มันเมื่อกี้มัน bug นะครับ bug ไป bug ท่าเต้น bug อีโม killer รอบนี้เป็นคุกกี้
You're not running. Gotcha.
แยกร่างก่อน ไอการแยกร่างเนี่ยสามารถหลอก killer ได้นะครับถ้า killer ไปตีเราก็จะได้ตังค์นะถ้า killer เขาไปตีไอตอนเราแยกตีร่างแยกเรานะครับผม ตีตัวปลอมมาเนี่ยเอาไงโอ้โหศพ Boxing Cola Boxing Cola กินแล้วจะได้ speed ขั้นหนึ่งนะครับมาประมาณ5วิประมาณ 30 อู้บอกคนมาต่อยตัวจริง
Play Fall back.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณคิดใจเย็นลูก คุณคิดใจเย็นนะลูกคุณคิดใจเย็นนะลูก กินน้ำกระป๋องแป๊บนึง อุ้ยอุ้ยมาต่อยอย่างงี้เลย เอ้ย โอ้โห เพลงมัน โอ้โห โอ้โหไม่ warp ไปนู่นดีกว่าครูคิด ครับผม เจ็บหนักกันเลยเดี๋ยวอุ้ย sentry อุ้ยอุ้ย dispenser dispenser โอ้ฮิว อุ้ยขอบคุณอีลอด ไม่อีลอด โอ้ engineer โอ้ you is hero ในเครื่องปั่นไฟมันปั่นได้แค่สองเครื่องตอนนี้นะ ผมว่าเอา รีให้เต็มไปดีกว่า โอ้ เดินเดินสวน เดินสวนเดินสวนเดินสวนเออ ต้นไม้หักเลยเหรอ โอ้เขาจะ killer มาเถื่อนจังวะมาตีต้นไม้หักเลย ไอ้แม่น้ำนี่ติดพิษเลยนะครับบอกไว้ก่อนไอ้แม่น้ำเนี่ยเกเด็ดนั่นแหละแม่น้ำสีม่วงจะ ติดขนาดนี้ไม่พิษก็ไม่เนื้อ นะครับถ้าอยากรู้ว่า เจ้า 007n7 มันจะ warp ไปไหนก็ให้ดูตรงนะครับว่า First Spa ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผม อาจจะมีเสียงอะไรต่างๆมาแทรกหรือคนในบ้านแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตรงนี้เสร็จแล้ว ชื่ออยู่ไหนวะ เห็น sentry engineer อยู่ เว้ยน้ำจะเข้าไปในน้ำทำไมล่ะอู้ไง เดี๋ยวนะ ไปทุกคนเฮ้ย killer ตรงนี้ ผมเอาไอ้นี่ก่อน Corsair ถ้าเกิดมันไม่ผิดพลาดประการใดนะครับการเดินของเงาจะมี3รูปแบบรูปแบบแรกคือเดินตามเราเดินแบบคล้ายๆเรานะครับรูปแบบ2คือเดินใกล้กับ เดินที่ใกล้ที่สุดรูปแบบที่3ก็คือจะเป็นการเดินแบบสุ่มนะครับรูปแบบที่3นะ3เครื่องแล้วตอนนี้ อะไร ผมได้ยินเสียงแปลกๆไอ้ boxing โคราชนี้เก็บได้ไหมไม่ได้18วิละ ตรงนี้ฟันเสร็จยังตรงนี้มันเสร็จแล้ว ส่วน skill 2ก็จะเป็นการคือตัวละครอย่าง 007n7 จะใช้เครื่องสักอย่างนะครับแล้วจะเป็นการ warp ไปตรงนู้นนะครับ นี่ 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 โอ้โห แม่ warp ตรงไหนไม่ warp ไปเดี๋ยวผมจะข้ามไปตาต่อไปเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้จะได้เป็น killer หรือ sur นะ killer เป็น one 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 x one x นะครับมา โอเคเชเลสกี้เราเกิดให้เชเลสกี้ โอเค builder มาอยู่ตรงนี้ builder โอเคนะ สมองเราเริ่มไปละสมองเริ่มไปละ โอเค <laughs> เกือบไปไม่เป็นละ โอเคเขาตั้ง dispenser ตรงนี้ dispenser ตรงนี้ แล้วก็เป็น 1x นะครับ builder โอ้ builder สองคนเลย เออผมกำลังหาเครื่องอยู่ หาเครื่องนะไม่ใช่หาฆาตกร อ๋อนี่เครื่องปั่นไฟตรงนี้ killer ไม่ทำงานเหรอเจ้าอะไร killer โอ้ puzzle ตกใจ builder ตกใจ เออเชลเลสกี้มาปั่นไหมเชลเลสกี้ โอเคเสร็จแล้วโอเค เป็นที่ dispenser อยู่ตรงนู้น killer นี่ไม่ทำงานเลยเหรอด่านนี้ killer วันเด็กนะครับฆาตกรวันเด็กมันจะมีเสียง ฆาตกรยืนนิ่งอะ <laughs> อาการเราเรือนอาการเรือนนี่ออกเลย ครับแล้วก็ส่วนไอ้ skill ที่ไอ้ skill warp นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวละครอย่าง 007n7 จะเป็นการนะครับคูกูดเนี่ยก็คือยูซูคูกูดนะครับนี่คือจะเป็นการ warp อย่างนี้นะ เหมือนไม่ใช่ตามมาเก็ตที่มันเล่น warp ไปหาฆาตกรเลย นี่ นะครับ ทางแบบเพอร์เซตนะครับเมื่อมันแปลงร่างปุ๊บ ก็จะเป็นการเดินแบบ เหมือนเดินแบบกวนตีนอะ <laughs> แบบกวนตีนนี่นะไอ้เดินแบบนั้นนะเออ ร่างสำหรับร่างแยกนะสำหรับร่างของเจ้าไอ้ทุย ร่างโคลนของจะเรียกร่างโคลนแล้วกันที่นี่ขนาดหน่อยร่างโคลนของเจ้า 007n7 นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ทำมาแป๊บเดียวนะครับสำหรับแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะเวลาผมก็ไม่ค่อยจะมีนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม